กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นยามค่ำๆอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะที่พระเที่ยงเดินทางมาหานาสี เพราะว่านาสีบอกว่าให้มันผ่านวันพระใหญ่ก็เด้อจังมาว่าซั่น บ่แน่วันพระใหญ่อาจจะฝันดีว่าซั่น วันพระใหญ่เอาบ่เหรอ
เอาเลย
เอาแล้วบ่
สามแล้วได้นี่
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นช่วงค่ำๆอีกแล้วเนาะครับท่านผู้ชมที่พอเที่ยงเดินทางมาหานาสีคันบ่มาค่ำก็บ่เจอกันครับเพราะเพิ่นไปทำมาหากินเนาะคันมาแต่เช้ามันก็ยากซ้ำเพิ่นสิได้ออกจากบ้าน ก็เกรงใจเนาะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องมาค่ำๆนี่ล่ะช่วงก่อนจะนอนนี่ มันถึงว่าตัวเลขมันจะแม่นเป๊ะๆเนาะมาสอบถามมึงความฝันมาถามมึงตัวเลขยังเป็นตัวเก่าหรือบ่แต่ว่านาสีว่าฝันใหม่ได้ว่าซั่น อาจจะมีเลขชุดใหม่ให้พี่น้องอีกก็เป็นไปได้คือกันครับก็ลองไปฟังจากปากนาสีพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับนาสีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝันว่าจังไหนก็คือจังว่าเลขเป็นเปลี่ยนเป็นชุดใหม่
มันสิว่าชุดใหม่ก็บ่แม่นหรือมันสิมาย้ำเลขตัวเก่าบ่จัก
มันเป็นจังได
เพราะว่าฝันว่าอั่นคนมาเฮือนบักหลายหนึ่ง
คนมาเฮือน
เออ คนมา ว่าฝันว่าเลี้ยงคน เลี้ยงคนคนมากินมาอยากอยู่เฮือน
คือจัดงานเนี่ยบ่รู้ว่าจัดเลี้ยง
เออ จัดงานนี่ล่ะถ้วยซ้ำที่ซื้อไว้บักหลายๆนั่นเป็นกองขาวๆหลายโหลหลายโหลนั่นเอาออกมาเป็นกองสีแดง
เป็นกองสีขาวออกมาจะเป็นกองสีแดง
ๆเออ เอาออกมาใส่เบิดมาเลี้ยงหมู่เลี้ยงฝูงเฮ็ดแนวกินแนวอยาก
สู้กันกิน
สู้กันกินมาเฮือนมาซ่าน มาบ้านเลขที่นี่ล่ะ จังว่าคิดว่าหรือเลขตัวเก่ามันสิเข้าบ่หรือสิเป็น05หรือ55นี่ล่ะ วันนี้ตัวใหม่นี่มันเป็นบ้านเลขที่เพราะบ่ได้ฝันแบบนี้เฮิงใด
โอ้เพราะว่าอันนี้เฮาฝันว่าไม่กินเลี้ยงกินหยัง
เออ
จัดงานฉลองอยู่บ้านหลังนี้วันซะ
เออบ้านหลังนี่
ก็ต้องเอาบ้านเลขที่ให้ FC นำพร้อม
เออบ้านเลขที่มันบ่ได้ฝันจังซี่เฮิงแล้วใด เฮาก็มาฝันนี่ฝันบางตี 5นี่ล่ะตื่นมาตี 5พอดีฝันนี่คนสิแจ้ง จังว่า มันมาคิดเบิ่งมานอนพิจารณาเบิ่ง หรือแม่นว่ามันเลขมันเข้าบ่จังว่าฝันว่าได้เลี้ยงคนคนมาเฮือนมาซ่านเต็มบ้านเต็มเฮือน
ฝันว่าได้อยากได้กินวันซะ
เออฝันว่าได้เฮ็ดของกินของอยากสู้กันกิน คนมาเฮือนบักหลายหนึ่ง
ก็คืออยู่เด้เนาะ
เออ
25กับ55แม่นบ่
เออ
252
บ่แม่น
กับ
50 50
255กับ50แม่นบ่
เออ
เนาะ
เออ
บ่เสี่ยงกันจำ
50กับ55พี่น้อง จังว่า ยายกันคิดเบิ่งอยู่เอ๊ะแล้วมันสิ เลขเข้าบ่จังว่าฝันคนมาเฮือนมาซ่านบักหลาย จัดเลี้ยงงานเลี้ยงหมู่เลี้ยงกอง
ตัวจังสี่ก็ผ่านไปที่บ่ได้เด้
แต่ว่าบ้านเลขที่ มันอาจสิออกก็ได้เป็นเลขเทิงเลขล่างก็สิเป็น50หรือ55นี่ล่ะยายคิดว่า
เออ
แต่ว่าคันเคยฝันแนวนี้ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเฮือนเจ้าของดอก แต่ก่อนเคยฝันเกี่ยวกับบ้านอันแอดมินพ่อเทืองนี่ล่ะ
เออ
ฝันว่าเพิ่นฆ่าหมูเลี้ยงคนบักหลาย แต่ว่าเพิ่นบ่เอิ้นยาย ยายไปฮอดก็ได้ว่า โอ้ มึงเลี้ยงผู้เลี้ยงคนไปหยัง มึงคือจั่งบ่อันเอิ้นกูว่าซั่น บัดหากูไปจั่งเห็นเอิ้นว่าซั่น ในความฝัน ปีมันออก 325 นั่น
โอ้ ออก 335 อีหลี
เออ ฝันว่าเพิ่นฆ่าหมูเลี้ยงผู้เลี้ยงคน แต่ว่าเพิ่นบ่เอิ้นยายไปกินดอก แต่ยายไปพ้อพอดีไปซบหมอ เพิ่นจั่งเอิ้น บัดนี้มันออกบ้านเลขที่ลาว เออ
แต่ว่า 325 ของเจ้าของคักๆ เต็มๆ
เออ แต่นี่ฝันว่าอยู่เฮือนเจ้าของ เขามากินมาอยากอยู่เฮือนคนบักหลาย
เอา
แต่ว่าบ่ได้ฝันแบบนี้ดนได๋
ว่าได้ฮู้ได้บ้านเลขที่แม่นตัวใด
เอา 193
193 โอ้ ผู้ใดบอกเฮาอยู่ให้แอดมินได้ มีคนบอกอยู่เด้
สามแม่วี
ฮะ
ใกล้กัน
เนาะ
193 นี่ไผเนาะ
193 มีอยู่เด้ คนหนึ่งบอกสามตัวตรงคือกัน
แต่ว่า นี่ละ บ้านเลขที่นี่ละ มันบ่ได้ฝันแบบนี้เหิงน่ะ หลายปีล่ะ
193
เออ 193 ฝันแต่เกี่ยวกับบ้านเลข
25 50 50 กับ 55 นี่ อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้
เออ หรือว่าเลขตัวนี้มันสิเข้าก็ยายก็บ่ฮู้ แต่ว่ามันฝันแบบนี้ล่ะ ฝันว่าคนมากินมาอยากอยู่เฮือนเลี้ยงคนบักหลาย
มีแต่ 139
เออ ก็ 139
แต่ว่า
193 คือกัน
บ่ได้ฝันแบบนี้ดนเลย เกี่ยวกับบ้านเจ้าของนี่
แม่นบ่
เออ บ่ได้ฝันแบบว่าจัดงานเลี้ยงคนดนน่ะได้ เป็น 10 ปีล่ะ เฮาก็มาฝันนี่
ขนาดฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่พ่อเทืองก็ยังออกตรงๆ
จังว่าแปลกอยู่
เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้บ้านเจ้าของคักๆ มานั่งกินข้าวกินน้ำสู่กัน เฮ็ด
เออ กับข้าวกับน้ำ ถ้วยชามซื้อมาเก็บไว้ เอาออกมาเบิดด่าง เออ ใส่ให้กินให้เบิดเลย
193
เออ 193 หมู่ 12 หมู่ 12
193
เออ เอาแต่บ้านเลขที่นั่นล่ะ หมู่ 12 บ่ต้องเอาดอก เพราะว่ามัน
193 กับ
มันหลาย
อิหยังเกาะ 50 5005 แล้วก็ 55 บ่
เออ แต่ซื้อลอตเตอรี่ 655 มานะ
โอ้ ซื้อ 655 มาแล้ว
เออ
มาฝันแนวนี้
เออ ฝันดีตลอด คืนวานนี่ก็ฝันว่าผู้บ่าวเก่าๆ ไอ้จุน สมัยเป็นเด็กน้อย 14 15 ปี มามัก
เพิ่นมามักอีก
เออ มามัก กลับมาอีก กลับมาอีก ก่อนสิคืนฝันนี่ล่ะ กลับมาอีก บัดนี้เพิ่นเอาลูกเพิ่นมานำ เพิ่นกับเมียเพิ่นก็มา แต่ว่ายายก็คิดอยู่ เอ้ย หรือกูฟังเบิ่งยูทูบหนังสั้นบ่ มันผัวกับเมียมันตีกัน กูคือจั่งบ่ได้คิดอีหยัง กูคือไปฝันถึงผู้บ่าวเก่าไอ้จุน
แม่น
จ่อยๆ ดำๆ ถือเหล้าขาวมา เมาเหล้ามา บัดนี้เพิ่นมามักยาย มักยาย บัดนี้เพิ่นเอาลูกมานำ เมียเพิ่นก็มา เพิ่นก็ตั๋วว่าบ่แม่นเมียเจ้า บ่แม่นเมียข่อยเด้อนี่ อันคนอื่นว่าซั่น ที่แท้เมียเพิ่น เพิ่นก็เอาลูกมานำผู้หนึ่ง เอามาให้ยายอุ้มเอา บัดนี้ยายก็อุ้ม อุ้มบัดนี้ ห้วย ลูกเมียเจ้าก็มา วันลูกเจ้าเมียเจ้าได้นี่ยายว่า บัดนี้อันก็ได้เอาคืนให้เขาไป
เข้าแล้วเลขตัวนี้ บ่เป็นบ้านเลขที่ก็เลข 0550 หรือว่า
นี่ล่ะ
55
ฝันสองคืนนี่ล่ะ คืนวานกับมื้อคืนนี่ล่ะ
เพราะว่ามีผู้บ่าวมามักนี่แม่นอีหลีมัก
ผู้บ่าวเก่าได้
ท่านผู้ชม
ชื่อฮอดฮู้ฮอดชื่อเลา ผมชื่อไอ้จุน
บ้านเลขที่ เอาย้ำอีกแน่ครั้งหนึ่ง บ้านเลขที่
193
เลขที่ฝันครั้งก่อน
อิหยัง
เลขที่ฝันงวดแรกครั้งแรกนั่น
50
50
กับ 55
กับ 55
เออ 0550 แล้วก็ 55 แต่ยายซื้อลอตเตอรี่มา 655 เลขท้ายมันนั่น สามตัวนั่น
0550 กับ 55 แล้วก็ 193 นะครับ ท่านผู้ชม เป็นบ้านเลขที่เนาะ ไผมักตัวใดก็ลองพิจารณา เอาสมุดปากกามาจดไว้
ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นตัวเลขของน้าสีนะคะ 55 255 แล้วก็ 50 แล้วก็เทื่อนี้นะคะ ที่ได้มาติดตามความฝันของน้าสีเนาะท่านผู้ชม ก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาชุดหนึ่งนะคะ ก็คือบ้านเลขที่ พอน้าสีฝันว่าได้กินได้อยาก ได้ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่แหละนะคะท่านผู้ชมเนาะ 193 นะคะ 193 เฮากะอาจจะกันๆ ไว้นำแน่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณากันเบิ่ง มักบ่มักกะอยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเองนะคะ แอดมินก็ติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดมินมีของดีมาฝาก สีผึ้งน้องช้าง จี้สามกษัตริย์ และพระศิวลีแกะสลัก ไผที่สนใจนะคะ อยากจะมีของดีไว้ติดตัวติดบ้านติดเฮือนนะคะ เอิ้นเงินเอิ้นทองเข้ากระเป๋า เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียด
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ติดบ้านติดเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตติดไป ติดเหมือติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณมีโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมภูมิ ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดพ่อตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อ ต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือน ตัวเอาต้นย่อ เอาขึ้นคือย่อ นั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปเอายุงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ มื้อนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กินสว่างคือกัน บรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา